คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับกลีบใบตองในรูปแบบใหม่ค่ะ เริ่มต้นการทำเราจะพับดอกกุหลาบใบตองก่อน ให้นำใบตองสุกหรือว่าใบตองสีอ่อนนะคะ ไปผึ่งลมให้อ่อนก่อนนำมาพับจะได้ไม่แตกนะคะ จากนั้นหันสีด้านนวลลงแล้วก็หันฝั่งแข็งชี้เข้าหาตัว เว้นความยาวของก้าน 1 นิ้ว และพับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมด้านซ้ายพับไปขวาให้อยู่กึ่งกลางค่ะ มุมด้านบนพับลงมาด้านล่าง แล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาให้ครบ1รอบ เสร็จแล้วบังคับมุมด้านบนให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยม และพับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวา พับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบเดิมแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ พับหักมุมและหมุนวนไปแบบนี้ละค่ะ ในส่วนของข้อดีนะคะ ที่เรานำใบตองไปผึ่งลมให้อ่อนก่อนนำมาพับดอกกุหลาบตรงส่วนนี้จะทำให้ใบตองไม่แตกและพับง่ายค่ะ วิธีการทำในรูปแบบนี้เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดพับค่ะ และเมื่อปลายใบตองเหลือความยาวอยู่ที่ 2 นิ้วแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเก็บปลายใบกันค่ะ โดยวิธีการหันก้านขึ้นค่ะ แล้วพับหักมุมตรงส่วนนี้ไปหาฐานคอดอก พับหมุนวนไปจนครบรอบ เมื่อครบรอบแล้วบีบปลายให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบเสร็จแล้วใช้แม็กเย็บได้เลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกกุหลาบใบตองสุกหรือว่าใบตองสีอ่อนในรูปแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆ ต่อไปนะคะเพื่อนๆนำใบตองขนาดที่2มาเลยค่ะ เราจะตัดขนาดเดียวกัน2แผ่น หันฝั่งแข็งทางขวา สีด้านโน้นเข้าหาตัวพับเฉียง แล้วก็โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะนำดอกกุหลาบมาวางกึ่งกลางลดต่ำลงมาจัดระยะให้ได้ตามพอสมควรค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปพับฝั่งขวาเข้ามาด้านใน และซ้าย จะเป็นลักษณะซ้ายทับขวา จัดระยะมุมกลีบให้ได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเย็บแม็กแบบนี้ค่ะ และตัดเก็บมุมให้เรียบร้อย ต่อไปค่ะแผ่นที่2เราก็จะพับในรูปแบบเดิมค่ะ จากนั้นนำชุดกลีบแรกนะคะที่เราพับมาวางกึ่งกลางเป็นการวางลดต่ำลงมาค่ะ ให้ได้ระยะตามที่เราต้องการแบบนี้ ต่อไปพับฝั่งขวาทับซ้าย และ มุมฝั่งซ้ายนะคะ พับมาทับฝั่งขวา ได้ระยะตามที่เราต้องการก็เย็บแม็กได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้น ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับกลีบใบตองในรูปแบบใหม่สวยงามมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ